กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสลากปกเขียวรวมหวยซองงวดนี้ให้มานะครับสลากปกเขียวนะครับให้หลักสองหลักห้าหลักสามหลักแปดหลักหนึ่งหลักเจ็ด ให้หลักสองหลักห้าหลักสามหลักแปดหลักหนึ่งหลักเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสลากปกเขียวชอบตัวไหนจับคู่เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับลุงแป้น ลุงแป้นนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับ แปดห้าสอง แปดห้าสอง สองตัวนะครับสองห้า แปดหก หนึ่งเก้า แปดศูนย์ สามตัวท้ายให้มาสองชุดนะครับหกแปดสอง หนึ่งเก้าสี่ หกแปดสอง หนึ่งเก้าสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลุงแป้น งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่อง โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับงวดนี้ให้มานะครับหลักร้อยให้หลักสามหลักสิบให้หลักหกหลักหน่วยให้หลักแปด หลักร้อยนะครับสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด หลักสิบนะครับหกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หลักหน่วยนะครับแปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคมให้ไว้คมให้ไว้นะครับงวดนี้นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมแปดสองศูนย์ สามห้าเก้า แปดสองศูนย์ สามห้าเก้านะครับตัดสองตัวด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคมให้ไว้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์บุญรอดพารวย อาจารย์บุญรอดพารวยนะครับข้อมูลบนนะครับ ให้หลักห้าหลักเก้า ให้หลักห้าหลักเก้า สองตัวให้มานะครับ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ดเน้นห้าเก้าเบิ้ลนะครับห้าห้าเก้าเก้า สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม สี่ห้าเก้า ห้าเก้าส อง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม เก้า ห้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวนะครับเน้นอีกทีนะครับเน้น ห้าเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ